วันนี้เราพากันมาเที่ยวที่สะพานชมกวางหนองใหญ่ชุมพรนะครับ ยามบ่ายแบบนี้แดดแรงๆแบบนี้ก็ยังมาได้นะครับ จริงๆคนมาช่วงเช้าช่วงเย็นจะดีกว่า ก็เดินชมบรรยากาศของหนองใหญ่ แล้วก็ท้องน้ำป่าแล้วก็น้องกวางนะครับ ก็เราก็มากันที่หนองใหญ่ชุมพรเนาะบรรยากาศก็จะร้อนๆนิดนึง มันสามารถมองเห็นสะพานไม้เคี่ยมที่เป็นแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ ตรงข้ามกันได้และสามารถเดินเชื่อมกันได้ ถ้าเขาไม่มีการปิดปรับปรุงในช่วงนี้นะครับ และนี่คือฝูงน้องกวางที่เขาเอาไปปล่อยกลางเกาะนะครับ เพื่อให้น้องหากินแล้วก็อยู่อาศัยบริเวณกลางเกาะของหนองใหญ่ได้ แล้วก็ให้คนเข้ามาชมสามารถป้อนอาหาร ป้อนยาป้อนของต่างๆได้นะครับ ก็เป็นฝูงกวางน่ารักน่ารักเนาะเหมาะกับการพาเด็กเล็ก พาคนในครอบครัวมานะครับ ก็อันนี้คือบรรยากาศของสะพานชมกวางโดยรอบเราจะมองเห็นสะพานไม้เคี่ยมอย่างที่บอกไปมันสามารถเดินเชื่อมกันได้เนาะมาเช้ากับเย็นดีที่สุดยิ่งช่วงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกบอกเลยว่าสวยมากอ่ะเรามาเดินเที่ยวสะพานชมกวางกันเช่นเคย หลายคนถามว่ามาบ่อยไม่เบื่อหรอ มันก็ไม่เบื่อ แต่มันก็มันไม่มีที่ไป เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็คือมันมีความเพลิดเพลินในตัวนะครับ ก็ใครที่มาชุมพรหรือคนชุมพรบ้านเราเอง ก็อยากมาเดินชมบรรยากาศดีๆก็มากันได้นะสะพานชมกวางหนองใหญ่ชุมพรตามรอย พี่จองและคันแลนได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ กับบาลาบุ๊คพาเที่ยว X พี่หลวงไปไหนจ้า